สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่พี่น้องเข้าสู่ session ที่ 6 นะครับเป็นไงบ้างครับ session ที่ 5 นะครับ พี่พี่น้องตอนนี้นะครับ ได้ set up นะครับตัวโกคาร์ตัวนี้นะครับแต่ยังมีพี่พี่น้องหลายท่านนะครับยัง เคลือบแคลงอยู่นะครับสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเชื่อมต่อกันยังไงโกคาร์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นไปได้ไหมแหมภารกิจใหญ่เหลือเกินนะครับแต่ว่า มันจะเชื่อมต่อให้เกิดเป็นจริงขึ้นได้หรือเปล่านะครับคำถามพวกนั้นนะครับ จะมีขึ้นแน่นอนนะครับไม่เป็นไรนะครับพี่น้องค่อยๆทำไปนะครับทีละขั้นทีละตอนนะครับแล้วจะนำทางพี่น้องเข้าสู่เป้าหมายนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับจากระบบภายในของเราเองนะครับส่ง สื่อสารออกมานะครับไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับและทำให้เรานะครับมีกระบวนการต่างๆที่สามารถเข้าไป ทำตามเป้าหมายนั้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับทีละนิดนะครับแล้วจิตของเราจะตรึงมันเข้าไปนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับให้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เดี๋ยว session นี้นะครับจะมีรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับพี่น้องปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ จะสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ connect dot ทุกอย่างนะครับเข้าหากันนะครับแล้วจะปลั๊กเชื่อมต่อระบบต่างๆนะครับประติดประต่อกันเป็นเครื่องผลิตเงินนะครับ โดยที่กระบวนการหลังจากนี้นะครับพี่น้องจะ ได้สัมผัสกับประสบการณ์นะครับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับเดี๋ยว dot ที่ 1 2 3 4 ต่อไปเรื่อยๆนะครับจะถูกปลั๊กเข้าหากันนะครับแล้วเราจะดึง traffic นะครับวิ่งเข้าหาตัวระบบที่เรา create ขึ้นมานี้นะครับและ convert ปิดการขายให้เป็นเม็ดเงินออกมานะครับระบบทุกอย่างนะครับจะ run ผสมผสานกันแบบ auto นะครับและ เราเข้าไปผสมผสานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ response ตรงไปที่ลูกค้าหรือว่าการที่เราจะ drive traffic เข้ามานะครับในจำนวนมากนะครับอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีเทคโนโลยีมีวิธีการนะครับพี่น้อง run ไปทีละ step ทีละขั้นตอนนะครับเดี๋ยวได้สัมผัสประสบการณ์ที่สนุกมากๆนะครับ ครับเดี๋ยว ผมนะครับจะนำทางพี่น้องทีละขั้นละตอนนะครับพี่น้องเข้าไปทำตาม step ข้างล่างนี้นะครับแล้ว สิ่งที่พี่น้อง มีประสบการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดและก็เกิดกับพี่น้องตามเป้าหมาย ที่พี่น้องวางแน่นอนครับครับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับพี่น้องคนไหนนะครับต้องการที่ set up ระบบนะครับ เชื่อมต่อนะครับ กับ internal ข้างใน แล้วก็สร้างเม็ดเงินออกมาได้จริงๆนะครับ ก็เข้ามาที่ Line @Pitak AI พิมพ์ AI นะครับ ก็ setup ระบบกันเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่บทที่ 1 มาเรื่อยๆนะครับจนเราเข้าไปจับเม็ดเงินกันจริงๆครับ วันนี้ผมขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ